เขยมังกรบทที่ 892 วิกฤตในยามค่ำคืน เมื่อเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้ความหวาดกลัวย่อมเป็นเรื่องธรรมดาของคนทั่วไป สำหรับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วถือได้ว่าเป็นภัยพิบัติที่น่าสะพรึงกลัวอย่างหนึ่งเลยทีเดียว เฟิงซีถึงกับตกใจกลัวจนน้ำตาจะไหลออกมา แต่ในขณะนั้นเองก็ได้ยินเสียงของอีกฝ่ายหนึ่งดังขึ้น เฟิงซีนี่ฉันเองฉันจะปล่อยคุณนะแต่คุณห้ามส่งเสียงดังออกมาละ เมื่อได้ยินเสียงของเฉินเฟิงแล้ว เฟิงซีก็วางใจแต่ดูเหมือนนึกขึ้นได้ว่าถึงแม้จะเป็นเฉินเฟิงก็ตาม เขาก็ไม่สมควรที่จะทำเช่นนี้จึงคิดอยากจะต่อว่าเฉินเฟิง เฟิงซีได้แต่ดิ้นรนอยู่เช่นนั้น กลับไม่พยักหน้าตอบรับออกมาเฉินเฟิงไม่รู้ว่าเธอหมายความว่าอย่างไร ก็ยิ่งไม่กล้าปล่อยมือจึงพูดขึ้นว่าข้างนอกมีคนอยู่พวกเราอย่าทำให้พวกเขาไหวตัวทัน ถ้าคุณฟังเข้าใจแล้วก็พยักหน้าด้วยนะ คราวนี้เฟิงซีก็เข้าใจแล้วจึงรีบพยักหน้าให้เฉินเฟิง หลังจากหลุดออกมาได้แล้วเฟิงซีก็สูดลมหายใจลึกๆเข้าไปแล้วมองไปยังเฉินเฟิงด้วยความตื่นตกใจ พูดด้วยเสียงเบาๆว่า มีคนอยู่ข้างนอกเหรอ เฉินเฟิงพยักหน้า เป็นใครกันเหรอ จะมาทำร้ายพวกเราใช่ไหม เฉินเฟิงตอบว่า ไม่รู้สิแต่ไม่ใช่คนดีแน่นอนคุณรีบหาที่หลบซ่อนตัวไว้ก่อนฉันจะข้ามไปบอกเตือนหลงหลินก่อน เฟิงซีลากตัวเฉินเฟิงไว้แทบจะไม่อยากให้เขาจากไปเลย ฉันกลัว เฉินเฟิงได้แต่ปลอบโยน แล้วฉันจะปกป้องพวกคุณเองคุณรีบซ่อนตัวไว้ก่อนเดี๋ยวฉันจะพาหลงหลินเข้ามาฉันรับรองว่าจะรีบกลับมา เฉินเฟิงจับมือที่อ่อนนุ่มของเฟิงซีไว้ ความอ่อนนุ่มของเพศตรงข้ามเช่นนั้น เฉินเฟิงก็เคยได้สัมผัสมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าทุกครั้งที่จับมือเฟิงซีนั้น ก็มักมีความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไป ตอนนี้ในความนุ่มนวลนั้นแฝงด้วยความกลัวและสั่นสะท้าน เฉินเฟิงกุมมือเธอไว้แน่นเพื่อส่งต่อความมั่นใจให้กับเฟิงซี เธอจึงพูดด้วยท่าทีราวกับไม่อยากให้จากไปว่า งั้นคุณก็ต้องปกป้องพี่สาวให้ดีด้วยนะ เฉินเฟิงพยักหน้าหลังจากที่ปล่อยมือเฟิงซีแล้วก็รีบเดินไปยังห้องของหลงหลิน แต่เพิ่งจะเดินเข้าไปถึงก็พบว่าประตูห้องนอนของหลงหลินเปิดออกไว้แล้ว ภายในห้องก็เปิดไฟสว่างไว้ในใจของเขาร้อนดั่งไฟลนรีบบุกเข้าไปทันที ภายในห้องไม่มีแม้แต่เงาของหลงหลินแล้วจริงๆแต่มองเข้าไปข้างในก็ไม่พบร่องรอยของการต่อสู้เลยดูราวกับว่าหลงหลินเดินออกไปเอง มองดูรอบๆแล้วเฉินเฟิงก็ไม่พบเห็นเงาร่างคนอื่นเช่นกัน คาดเดาว่าอาจจะถูกไอ้คนพวกนั้นจับตัวไปแล้ว เฉินเฟิงก็ไม่กล้าที่จะอยู่นานในใจนึกเป็นห่วงเฟิงซีดีที่ห้องนอนของทั้งสองคนห่างกันไม่ไกลนัก เดินอ้อมกำแพงมาก็ถึงแล้ว ยังดีที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อมาพบเฟิงซีที่แอบซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้าในห้องนอนแล้ว เฟิงซีก็ถามอย่างเป็นห่วงว่า พี่สาวฉันล่ะ เฉินเฟิงปิดบังต่อไปไม่ได้แล้วจึงได้แต่เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อครู่นี้ เฟิงซีก็น้ำตาไหลออกมาทันทีเฉินเฟิงก็รีบปลอบใจว่า อย่าร้องไห้ไปเลยตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาร้องไห้แล้ว พวกเรายังต้องไปช่วยพี่สาวคุณอีกนะ แต่ห้ามยังไงก็ไม่ยอมหยุดเฉินเฟิงจึงปล่อยเลยตามเลยได้แต่พูดว่า ฉันจะปล่อยให้คุณอยู่ที่นี่คนเดียวไม่ได้ พูดยังไม่ทันขาดคำประตูห้องของเฟิงซีก็ถูกคนผลักออก เงาร่างสองคนกระโดดเข้ามา ส่วนพวกเขาเห็นว่าภายในห้องมีคนสองคนยืนอยู่ ก็รู้สึกตื่นตกใจเช่นกันแต่ว่าเฉินเฟิงก็ไม่รอให้พวกเขาตอบโต้เลย รีบซัดออกไปสองหมัดลงไปยังศีรษะของพวกเขาสองคน ทั้งสองคนล้มลงอย่างน่าสงสารแม้แต่เสียงร้องก็ยังไม่ทันตะโกนออกมาเลย รีบหนีเร็ว รู้ว่าพวกเขาเริ่มลงมือแล้วตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่มาโอ้เอ้อีกแล้ว เฉินเฟิงจึงรีบลากเฟิงซีหลบหนีออกไป เพิ่งจะออกจากประตูก็มีคนพบพวกเขาทันทีจึงรีบวิ่งไล่ตามไป เฉินเฟิงไม่อยากเสียเวลากับคนพวกนี้มาก อีกอย่างเขาก็เกรงว่าเฟิงซีอาจจะถูกลูกหลงไปด้วย ดังนั้นจึงได้แต่ลากตัวเฟิงซีหนีต่อไป แต่หลังจากวิ่งไปได้ไม่กี่ก้าวเห็นว่าเฟิงซีวิ่งช้ามากเขาก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงรีบอุ้มเธอไว้ในอ้อมกอด แล้ววิ่งตรงไปยังด้านนอก เฟิงซีได้แต่ตกใจกลัวเมื่อเฉินเฟิงอุ้มเธอไว้เธอก็ไม่ขัดขืนหนำซ้ำยังรู้สึกอุ่นใจมากขึ้น แต่ว่าเมื่อนึกถึงหลงหลินขึ้นมา ในใจเธอก็รู้สึกกังวลขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง วิ่งออกไปจนถึงหน้าประตูใหญ่แล้ว เฉินเฟิงก็เห็นมีรถคันหนึ่งจอดอยู่ทางถนนด้านนอก ก็แน่ใจว่าเป็นรถของคนพวกนั้นแน่นอน ส่วนเฉินเฟิงก็นึกขึ้นมาได้ว่าหลงหลินอาจจะอยู่ข้างในนั้นก็ได้ แต่ว่าในเวลานี้เองไอ้พวกคนที่กำลังวิ่งไล่ตามเขาอยู่ข้างหลังนั้นก็ได้วิ่งออกมาถึงแล้ว เสียงที่ตะโกนดังลั่นก็ทำให้ไอ้พวกคนที่อยู่ด้านนอกนั้นได้ยินกันหมดแล้ว ดังนั้นสถานการณ์ของเฉินเฟิงตอนนี้ก็ดูเหมือนกับเป็นลูกแกะน้อยที่ถูกล้อมเอาไว้เพื่อรอการเชือดเท่านั้นเอง ในขณะนั้นเฉินเฟิงสังเกตเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนอนสลบอยู่ในรถคันหนึ่ง เฉินเฟิงจึงไม่คิดอะไรอีกแล้วรีบวิ่งตามไปทันที เฟิงซีก็เห็นข้างในรถนั้นเหมือนกัน จึงตะโกนว่า พี่สาวฉันเฉินเฟิงรีบตามไปเร็ว เฉินเฟิงก็รีบออกแรงวิ่งสุดฤทธิ์พยายามวิ่งไล่อย่างเต็มที่เพื่อจะตามไปให้ทัน แต่ว่ารถคันนั้นเดิมทีก็ได้สตาร์ทเครื่องยนต์รออยู่ก่อนแล้ว รอให้หลงหลินขึ้นรถก่อนแล้วจึงขับออกไปทันที ไม่ว่าเฉินเฟิงจะวิ่งด้วยความเร็วขนาดไหน เขาก็ไม่มีทางที่จะวิ่งไล่ทันความเร็วของรถเบนซ์คันหนึ่งที่วิ่งด้วยความเร็วสูงสุดได้เลย เฉินเฟิงพี่สาวฉันถูกคนพวกนั้นจับตัวไปแล้ว ในใจของเฟิงซีก็ร้อนรนขึ้นมาทันทีส่วนเฉินเฟิงก็ไม่มีเวลาที่จะไปพูดคุยกับเธอแล้ว ไอ้พวกคนที่มาขวางอยู่ตรงหน้าพวกเขายังมีอาวุธครบมือทั้งสามคน บุกตรงเข้ามายังเฉินเฟิง มือทั้งสองข้างของเฉินเฟิงที่อุ้มเฟิงซีไว้จึงทำอะไรไม่ถนัด แต่ถึงเป็นเช่นนั้นก็ตามเขาก็ยังยกขาขึ้นกระโดดเตะไปยังลำตัวของฝ่ายตรงข้ามหลายที พลังแรงที่เตะนั้นหนักราวกับน้ำหนักพันชั่งที่ถล่มทับลงมา จนทำให้ไอ้คนพวกนั้นต่างก็ล้มลงไปกับพื้น จนไม่สามารถลุกขึ้นมาได้อีก ทิ้งให้ไอ้คนพวกนั้นนอนระเนระนาดไว้ข้างหลัง เฉินเฟิงก็วิ่งมาจนถึงรถคันหนึ่งที่จอดอยู่ข้างทาง เขาเปิดประตูรถออกแล้วให้เฟิงซีเข้าไปนั่งข้างใน จากนั้นตัวเองก็ไปนั่งอยู่ตำแหน่งคนขับรถ ก่อนที่ไอ้พวกคนที่วิ่งไล่ตามหลังมานั้นยังไม่ทันที่จะมาประชิดตัวเขา เฉินเฟิงก็ขับรถออกไปเสียก่อนแล้ว จากนั้นก็รีบขับไล่ตามรถคันที่เพิ่งขับออกไปได้ไม่นานนัก ก็ยังเห็นไฟท้ายรถของคันหน้าได้ ด้วยความเร็วรถที่รวดเร็วมากเฉินเฟิงเหยียบคันเร่งจนมิด เฟิงซีเพิ่งจะได้นั่งลงแต่ก็ต้องไถลตกลงจากเบาะเก้าอี้รถอีกครั้งหนึ่ง เธอไม่เคยมีประสบการณ์นั่งรถเร็วเช่นนี้มาก่อนเลย รอให้นั่งตั้งตัวไว้ได้แล้วจึงรู้สึกว่าทิวทัศน์ทั้งสองข้างทางด้านนอกหายแวบไปกับตาอย่างรวดเร็ว เดิมทีคิดว่าความเร็วรถที่วิ่งน่าจะคงที่ได้ในไม่ช้า แต่กลับพบว่ามีสิ่งกีดขวางอยู่ข้างหน้า เฉินเฟิงจึงหักพวงมาลัยรถไปอีกทาง วิ่งหลบอ้อมพ้นไปได้อย่างไม่ทันระวังตัว แต่ว่าคราวนี้กลับทำให้เฟิงซีหล่นลงมาจากเบาะที่นั่งรถอีกครั้งหนึ่ง คาดเข็มขัดนิรภัยไว้ด้วยสิ เฉินเฟิงไม่ได้หันไปมองเธอสายตายังจดจ้องไปตรงข้างหน้า มีเพียงแค่แสงไฟหน้ารถคันหนึ่งประกอบกับไฟข้างทางที่สลัวสลัวด้วยความเร็วขนาดนี้เท่าหากเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาละก็ งั้นมันก็ไม่แตกต่างอะไรกับการรนหาที่ตายเลย แต่ว่าในใจของคนทั้งสองต่างก็เป็นห่วงหลงหลิน จึงไม่ได้คิดที่จะลดความเร็วลงแต่อย่างไรเลย ในใจของเฟิงซีว้าวุ่นมากแต่ว่าหลังจากที่คาดเข็มขัดนิรภัยแล้ว จุดสนใจทั้งหมดก็มุ่งเป้าไปยังรถคันข้างหน้ามากขึ้น ยิ่งเข้าใกล้รถคันนั้นมากขึ้นแล้ว ในที่สุดฝ่ายตรงข้ามก็ได้สังเกตเห็นเฉินเฟิงแล้ว ถึงกับเร่งความเร็วรถให้ทะยานขึ้นเช่นกัน เพียงแค่พริบตาเดียวความเร็วรถก็ตามทันความเร็วของเฉินเฟิงแล้ว ทั้งสองฝ่ายต่างฝ่ายต่างก็รักษาระยะห่างไว้ แทบจะไม่ให้เข้าใกล้กันได้อีกเลย แต่ว่าสิ่งที่ทำให้คนเป็นห่วงนั้นก็คือ หลงหลินก็ยังอยู่ข้างในรถคันนั้น ถ้าฝ่ายตรงข้ามควบคุมไม่ดีแล้วล่ะก็ หลงหลินจะต้องมีอันตรายเช่นกัน เฉินเฟิงถึงกับคิดว่าควรจะลดความเร็วลงหรือไม่ เพื่อรับประกันความปลอดภัยของหลงหลิน ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 893 รถซิ่งที่บ้าระห่ำ